วันนี้มีความรู้สึกคนโก้เข้ามาซาวเร็ว แล้วก็ซาวแป๊บเดียว อืม ส่วนน้องปายเขาก็มาเร็วนะ แต่ขึ้นไปซาวช้า เพราะว่าทาง ทางเอ่อทีมงานน้องยังจัดอะไรไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ไปนั่งรอ แต่คนโก้ที่น้องซาวมันเป็นที่เปิดโล่งอะร้อนเอ็นดู แดดเลยแหละ ที่น้องไปซาวอะแต่ใดๆก็ยังชอบคุยเรื่องรถอยู่ทุกคน อืม น่ารัก ยังชอบคุยเรื่องรถคือความที่แบบพูดฝากกันไปฝากกันมาเนาะ คนหนึ่งก็บอกฝากบอกมันด้วยนะ คือ เอาพวกเราเป็นนกพิราบอ่ะ เอา เอฟ ซี เป็นนกพิราบอ่ะ พูดฝากกันไปฝากกันมาอะไรอย่างเงี้ย ฝากบอกมันด้วยนะ ตั้งชื่อให้แล้ว อีกคนนึงบอก พอ พี เอฟ ซี ไปบอก ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ชื่อเทพเจิดออกจะรอนะ เพิ่งออกออกมาจากศูนย์ตั้งเลยอะไรอย่างเงี้ย อุตส่าห์ชิงตั้งก่อนค่ะ ไปไปโอดิโอคุณรู้อยู่แล้วว่า ธนดลต้องสวน เธอก็เลยชิงตั้งก่อน แต่ที่ไหนได้ ธนดลก็ตั้งให้ค่ะ แล้วคุณคิดดูว่าคนเขาจะเรียกอะไร เขาเรียกชื่อเล่นลูก มันมันเรียกง่ายไง ต้อยติ่งอ่ะ ดูสิ อุ้ยแค่เรียกชื่อเนี่ยก็หัวเราะกากเลยนะทุกคน รถอะไรชื่อต้อยติ่งคนโก้ หนูก็ตั้งให้มันดีๆ ตั้งให้น้องมันดีๆหน่อยได้ไหมลูก ไอ้ต้อยติ่งอย่างเงี้ย น้องก็ตั้งให้ดีอยู่นะ ทองหลอด เอ๊ะ ดีไหมล่ะ เออ หยอกกันไปหยอกกันมาจ้า แค่รถเนี่ย แค่รถเนี่ย อืม เอาเอามาเล่นเนี่ย ไม่ใช่คันห้าบาทสิบบาทนะ ที่เอามาเล่นกันเนี่ย อืม น่ารัก ฝากสารจ้า ส่งสารกันไปส่งสารกันมา เอ่อ แม่แม่อย่างเราก็ชอบซะด้วยสิ เนาะน่ารักจริงๆ
วันละลองไปทัวร์เดี๋ยวถ้ากูร้องถ้ามี Data แล้วกูร้องไปปั๊บมึงได้ปิดกลางคันเลยนะ มาเอาเพลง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 อื่นนะเพลงนี้พี่พี่เบิร์ดร้องบ่อยแล้วขอขึ้นมาเพลงหนึ่งครับเอามาขันมาเอามาเอามาเร็ว
ไม่มีว่ะ
เตรียมตัวนะฮะ
อาจจะได้เคลียร์อะไรจะได้เคลียร์อะไรมาต้องมาเด้อนั่งนั่งนั่งนั่นแหละพี่บีวันที่หมอมีน้องก็จะเล่นคอนเสิร์ตไงฮะดอกฟ้าโอเคอ่ะเปลี่ยนเป็นดอกฟ้ามา
ดอกฟ้าเพชรภูพันธ์
ดอกฟ้าของใครพี่ทรงไทยใช่ไหมหรือว่ามันมีดอกฟ้าของใครบ้างวะ
ลาบานูนก็มี
เออลามนูนก็มีเอาของใครลามนูน
สายช่วยกันนะ
ดอกฟ้าแค่น้องลงดินไหมบ่เมื่อรักของเราต้องจบไม่ใช่โอเคอ่ะเราอยากจะโน้มไปเอาดอกไม้ดอกหนึ่งที่สวยที่สุดแต่เราดันเป็นดอกว่านขี้อยากจะหมายปองดอกไม้ดอกกุหลาบที่สวยแต่เรายังเอื้อมไม่ถึงจะอยากให้ฟังเพลงนี้ครับ ฉันแค่คนธรรมดารู้ดีว่าต้องทำใจ ต่อฟ้าที่เคยกอดไว้ถึงคราวต้องเอ่ยคำลา ไม่มีอีกแล้ววันคืนเกินจะเป็นความจริงเกินจะไขว่คว้า โอ้ เพราะดินมันก็คือดิน แม้ใจจะหวังไปไกล จะยื้อตายแค่ไหนสายลมก็คงไม่หวนไปดีเถิดนะ คนดี เมื่อวันนี้เธอเจอคนที่คู่ควร ดอกฟ้าก็โน้มลงดินสุดท้ายก็โบยบินขึ้นไปสู่พันฟ้า อยากจะล้างด้วยปัญญาหมดเวลาเสียทีที่ตรงนี้ยังมีคนต้องถูกแล้วที่เธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดีโบกมือเช็ดน้ำตา ขอบใจที่เสียเวลาที่เคยโน้มลงมา ให้ฉันรักเธอ ขอบใจที่โน้มลงมา มันคงถึงเวลา ให้ฉันโชคดี มาหมู มาหมูเดินมาหมูหมูเลยหมู
หนู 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 หนู
อ๋อหนูหนูโอ้โทษโทษทีโทษทีพูดผิดพูดผิดหนูหนู
เออ หนู ยื้อขึ้นมา
ขอหนึ่งเพลง ข้าสิเจ็บกับศาลาพักใจอยากเล่นเพลงไหนเล่นขึ้นมาเลย ข้าสิเจ็บ แล้วก็ศาลาพักใจ เอา ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตกเจอก็มา หายเหนื่อยเมื่อยล้าฝนซาเธอก็ไป ฉันก็ลงดีใจที่เธอให้ความรักความสำคัญ ก็เอาไปนอนเพ้อแอบฝัน ว่าเรารักกันเหนือใครแท้ที่จริงเธอนั้นไม่เคยให้ความจริงใจ กับฉันเลย เพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเธอไม่เคยคิดจะสนใจเพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเธอต้องการแค่เพียงพักใจให้หายเหนื่อยเอาช่วยกันมา ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตกเธอก็มา หายเหนื่อยเมื่อยล้าฝนซาเธอก็ไปเธอมันทำให้ฉันนั้นเป็นดังเช่นสาราริมทางเธอทำให้ฉันนั้นเป็นแค่เพียงศาลาพักใจ ยามที่เธอเหนื่อยล้ายามที่เธอสมหวัง ก็ทำเหมือนมีใจให้ตอนที่เธอสมหวังวันที่เธอมีใคร เธอก็เดินจากฉันไป ไม่ลาสักคำอ่ะโปรโมชั่นให้อีกเพลงหนึ่ง ติ๊กตอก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 ใครมาจะขอเพลงใครใครมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะ เพลงอะไร
ไหนลูกชูขึ้นมาชูชู
ก่อนตาย
ยืนอยู่หันกันได้ลูกยืนอยู่หันกันได้เอออ้าวไม่ไปปากไกลหรือเปล่า
นิ่งๆลูกนิ่งๆ ก่อน
เพลงใครวะก่อนตาย
ก่อนตาย
บิ๊กแอสหรือเปล่า
มันร้องไง
เพลงล็อกเพลงล็อก
ล็อกอะไรครับ
ล็อกออยครับผม
เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นอีกเพลงได้ไหมบิ๊กแอด อันนี้หมอลำนะครับหมอลำหมอลำหมอลำครับ ลูกใครขอใครขอ ขอเองด้วย
คิดดูเด็กวัยรุ่นน่ะ
มันร้องยังไงอะลูกก่อนตาย ฮะ
หนูหนูหนูมี ยูทูบ ไหม
เอาไม่มีมีมีเปลี่ยนเพลงไหมเปลี่ยนเพลงได้ไหมอ่ะขอขออีกเพลงนึงอีกเพลงนึงเอาเปลี่ยนมา
เออ
มันไม่เห็นมั้งผู้อื่นก็ให้ทีละร้อยสองร้อย
เด็ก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 
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วพิมพ์เลยพิมพ์เลยพิมพ์พิมพ์เออเอาพิมพ์บ้าง มันคือคิดคือคือคิดในใจเนาะกูบ่น่าขอเลยแม่งเลยกูคิดว่าออกตอนนี้ ชูชู แหมมันเปิด
หนักกว่าเดิมอีกทีนี้
เพลงไอ้อิวสลิก
บักหามอายเป็นหมอลำเลยลูก เมื่อกี้บอกกูเป็นแรปติหรือจังไหนนี่
เราก็ทำทำทีเล่นไปดิ
มากับใครลูก มากับใคร ไหนแม่ ไปไปนางกับแม่มึงโดดไปลูก
อ่ะโอเคครับผมโอเค เฮ้ยแถมบอก
น้องมันขออิสลิกเราจัดรักเมียที่สุดในโลกให้น้องมันนะ โอเค yes โอเค baby โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อง ฉันมักจะถามว่าเธอจำว่าเธอน่ารักฉันไหมแต่หากว่าเธอนั้นบอกว่ารักเธอน่ารักแค่ไหนรักเท่าฟ้าเท่ามหาสมุทรรักเท่าพื้นดินเท่าพื้นน้ำรักเธอที่สุดจะบอกว่าบางทีมันที่อธิบายไม่ต้องกังวลว่าเธอจะไปเธอในวันสุดท้ายไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจรู้ว่าฉันนั้นนั้นไม่เชื่อใครย้ำคิดย้ำทำและอยากได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจช้ำๆที่มองตาตอนที่ข้างเธอฉันรู้ไหมว่ามันที่ข้างเธออยู่ Baby
Yeah,
การที่เธอ
เข้าท่า
และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำได้เร็วเร็วเร็ว before อยากได้ยินทุกวันอยากจะบอกรักฉันจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำได้เร็วเร็วเร็ว before อยากได้ยินทุกวันอยากจะบอกรักฉันฉันได้ไหมเธอ
yeah.
Yeah, okay baby.